สบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮากะบรรยากาศก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกใกล้เข้าพรรษามื้อนี้เฮากะสิมาเอาใบตองเนาะพี่น้องเนาะอยู่สวนหลังบ้านนี่แหละเนาะมาเอาใบตองสิไปเฮ็ดขันหมากเบงใบบูชาปู่เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศกะโอ้ยฝนดินแท้ดินว่าพี่น้องเอ้ยใกล้สิเข้าพรรษาตัวใดแฮ่งว่าฝนตกซ้ำเนาะลูกค้าก็บ่มีมื้อนี้เพราะว่าฝนตก กกซำซาใหญ่พี่น้องเห็นบ่ข้างหลัง บรรยากาศฝนตกสามมื้อแล้วนี่พี่น้องฝนตก ตกแท้ตกว่าบ่แบบว่าบ่หยุดเลยนะพี่น้องบ่หยุดบ่หย่อน ตกดินเบิดมื้อเบิดเว็นบ่มีหนเวลาหยุดเลยนะพี่น้องความว่าฝนตกเฮากำลังสิย่างไปเอาใบตองเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอะไรคอย่างเจาะขาส่งไปนี่พี่น้องเอ้ยเปียกกับพ่อย่านเปียกเนาะ จังไหนแม่ปลาบูมีอยู่บ่ใบตองหั่น นี่ก็แม่ปลาบูเนาะ แม่ปลาบูทองนี่ อ้าวอ้าวอ้าวไปจังไดได้อยู่บ่เพิ่นเป็นคนมาเอาใบตองให้พี่น้องว่าเฮาสิเป็นคนเฮ็ดบักเบงเพิ่นเฮ็ดบักเบงบ่เป็นเพิ่นก็ต้องได้มาเอาใบตองให้เฮาเนาะพากันแข่งฝนมา โอ้มื้อนี้วันหยังใส่สีเขียวนี่มันคาด
นะเออมันค่ะ
มื้อนี้วันคานใส่สีเขียว
มันพอดีกัน
มื้ออื่นมันพุธนี่ใส่สีหยังนี่
สีแดงซับ
โอ้สีแดงซ้ำโอ้ยแสดงว่าข่อยจ่อยแล้วข่อยต้องใส่ได้เด้เนาะบูเนาะสีแดงซ้ำเนาะ
ได้ได้ได้
ไปเอามาใส่ก่อนเวิร์กสีแดงซ้ำ
ใช่ใช่ได้
ห้าวหยอดงามๆมาเด้อ
เอาเนยเนาะ
เออเอาโลด ให้มันออกใหม่มาทามือแดงปูปูไฮโซมือแดง
อยู่ในออกก็จะเอา
มืออื่นเด็กออกปูไฮโซ
พอเลยเอาได้อ่านเนี่ย
หอยหาหกถ้วนหมดแหล้ว
ที่ได้ ระยะซะ เอาสบ
เออโตโตตัวไรมันแตกสำใบมันสอยได้ก็เอาโลด เออว่าแต่มันสอยได้สำใดสำหนึ่งก็เอา มันก็งามเพราะว่าเสียดเก่ากาพอดี ไอ้ลักกี้ก็มานำเนาะพี่น้องเนาะไอ้ลักกี้สบายดีท่านผู้ชมในลักกี้เอ้ย
ย่อค้าขึ้นลูก
ลักกี้
ย่อค้า
ย่อขาหน้าขึ้นบ้างดูโอ้ยบ่สลาดซ้ำไอ้ลักกี้โอ้ยบ่ได้ไอ้รวยซ้ำไอ้รวย เอฟ ซี ได้เลยรวย ลักกี้เอ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นหมู่เพิ่น โอ้เพิ่นเกี่ยมสิไปคู่เขาล่ะจะไปสิคู่ไผเนาะ ฝนตกช่วงนี้พี่น้องเอ้ยตกไปอยู่บ่เศร้าหญ้าก็เขียวงามบ่ได้โหดช่วงนี้ ก็โชคดีจังหนึงเนาะน้ำมันแพงแต่ว่าก็บ่มีลูกค้าก็บ่อยากดีปานใด อ้าว
ไปอยู่บ่ ไปอยู่บ่
ไอ้เบิ่งทวนหนึ่งยานบ่พอ ใส่อีแขกมันเอาขึ้นเทิงเฮือนเอื้อยนำแน่ เออ จังได๋ยานว่า ว่าสะแขกนอนเทิงเฮือนเด้ยานว่าเพิ่นไปอันนี้โอ้ย ยุงปลาเด้อนี่เด้อ เออเดี๋ยวสิเฮ็ดให้จะเอาขึ้นให้เรา ตัวนี้ก็กล้วยหยังก็บูจ้ะวะ
ผู้ปล่อยไข่ดิ
กล้วยไข่บ่ตัวนี้
รู้ทำได้เอาอะไรก็นอน
เออเอาไว้มาเฮ็ดทวนเฮ็ดกีมันหั่น
มันหลบมันมันหลบได้แล้วแต่เบิดนี้
แม่น เอออาจจะก็ซอยบัดนี้ เพราะว่าถ้าเรามาตัดยอดตองนี่เราสิเอาไปเบิดจั่งซี้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเข้าเรือนเข้าซานคลำเนาะเราต้องได้ซอยเอา อืม
สุดท้ายห้าเลยสิได้ศาสตร์เองเนาะ
เออ
อ่า อาตัว
เออซอยเอาตัวใดมันดี
เนี่ย
เออได้เบิดจั่งซั้นหั้นไปจีกเอาเฮ็ดสามกาบเด้
ต้อง แต่ก็ต้องเป็นอะไร
เออปลาบูอยู่ในนี้คือว่าตุ้ยหน่อยหนึ่งเว้ย คือว่าบ่จ่อยแรง
อ้วนขึ้นบ่
อืม
อ้วนขึ้นบ่
รู้สึกว่าอ้วนขึ้นบ่ได้ติดน้ำหนักบ่ช่วงนี้
บ่
บ่แต่กี้เจ้าจ่อยแรงๆนี่คือว่าจะอ้วนขึ้นอยู่เดะ
รู้สึกว่าทรงตัวเองกันยังคับๆนะ
เออ อ้วนขึ้นอยู่เดะเออให้มันสิเต็มๆกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งขึ้นจักสองโลพอดีงาม
โอ้ยยังกีฬากันหาโลกเลย
เนาะพี่น้องเนาะสิเอาไปเฮ็ดเพราะว่าหัวปลาขอเรามันก็ไกลกับตลาดแหน่เนาะสิไปซื้อแต่บักเบงก็พอกะเทินจักสิงามหรือบ่งามก็
ว่า
เฮ็ดไปตามอ่าภาษาให้เนาะพี่น้องเนาะ
ภาษาคนเห็นบ่เป็น
ภาษาคนเฮ็ดบ่เป็นนี่แหละแต่ว่าก็พอไปวัดไปวาได้อยู่เนาะ พอได้ไหว้ปู่มื้ออื่นให้เพิ่นเอิ้นลูกค้ามาหลายๆความจริงแล้วก็อยากถูกลอตเตอรี่หกตัวพู้นแหละเนาะพอได้มีแรง
โอ้ แม่น
ถูกนี่คือสิมีแรงความหวังของแม่ปลาบูก็มีอย่างเดียวนี่แหละ
กัน
ถูกสี่ร้อยล้านเนาะ
บ่ซีได้ละแค่นั้นสามตัว
สามตัวก็พอเนาะ
สามตัว
จักซาวพันบ่
สามตัวสามพันพอ
น้องหญ้าเขียวงามช่วงนี้
แม่ถ้าบางก็ก็ทำเนี่ยเคยซื้ออยู่บ่สามตัวสามพัน
เพราะว่าฝนตกเนาะมันสิทั่วถึงก่อนหดเอ่อโป่มขึ้นมาแต่น้ำคลองเนาะ เด้ต้นนี้ก็ยังโอ้ลักกี้ มาอยู่งามแท้ลูกพี่น้องเบิ่งลักกี้พี่น้อง
โอ้ พาลัง
ป้าทานางของลักกี้พี่น้องเอ้ย
ลังปะครับ
ลักกี้เอ้ยจะสมานางงามแท้ โอ้ทานาง บ้านพระเอกท่องรอด จังคอยมาสอมเอา โอ้ยุงป่าหลายได้เลยนี่นี่ช่วงนี้ยามฝนยุงขึ้นมาน้ำยานี่เป็นยุงลายย้อนได้นี่ช่วงนี้ไข้ยุงลายแห้งระบาดได้นี่
เออเออเออก็ครับ
ไข้ยุงนี่นะก็โควิดอีกแล้วเออแนบแนบซะกันจังซั่นก็ได้
เอากับเมื่อก็เซตเอาซะ
อืมเสร็จก็ได้เฮ็ดเลยตัว
นี่มันมุกมาใหม่บ่ได้
มันขมบ่
เออเพราะว่ามันคม
แม่นแล้วเสียดายหน่อไม้
ตัวนี้นี่ใช้งะอ่อน
อืม โอ้ยยุงพี่น้องเอ้ยยุงหลายแท้หลายว่า
อีกซะเลยเอาเลยซะ
เอาไปโลดเดี๋ยวข้อยสิไปซ้อมเอามันก็มีจีกได้อยู่
โอ้ยพับบ่เป็นเด้อตัวนี้เป็นสิ
เออทบทบเรียนกันซั่นแหละ
ตามเมื่อ หนามหน่อยใส่เกียวเลย ชีวิตไปอาสาก่อน
เออเอิ้นบอกเขาก็ได้
เออจะเข้าหมายดูบ่ผู้ดีไปนั่งถาเขาอย่างเขาบ่ได้เฮ็ด
อืม
ทราบเขาสิลองเหือดนางเอกข้างใน
ฮ้วยยุงนี่คือมาโพดแท้
อากาศนี้ไปถึงมาติค่ะเนี่ย
หึ
อากาศนี้ไปถึงมาติค่ะเนี่ย ยาไหมคะเนี่ย
อ่าไปไป โอ้ยยุงครบพี่น้องกล่องสั่นน้อยหนึ่ง ยุงครบยุงครบ
ไปเมื่อดูลักกี้เมื่อเมื่อป้า
อืม
เมื่อพ่อป้า เมื่อเมื่อเมื่อไปของไหน
ไปเด้อไปเด้อลักกี้เมื่อเด้อ
ป้าป้าเมื่อป้าป้าไปไหน
โคกซ้ำซาตัวนี้ก็ใหญ่เป็นโคกที่สองแล้วพี่น้อง แต่ว่าสิสู้โกกนั้นบ่ได้เลย ตัวนั้นแม่นเป็น เอกลักษณ์ของหานเลยเนาะใหญ่สุดแต่ตัวน่ะ
ไปเมื่อ
ไป
เมื่อแล้วนะ
โอ้เพิ่นแล่นนำแม่เพิ่นบางพว
ไปย่าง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 
บัดแต่ไปไสก็แม่นไปนำโลดนี่ตีงโตบ่ได้ขนาดนอนอยู่พี่น้องเอ้ยอุตส่าห์ว่าสิลักมาสองคน บ่เห็นน้อยหนึ่งแล้วก็แล่นนำมา
ละ ยาสารอะไรเนี่ยพื้นนึง สาร
โอ้พุ่นจะลักกี้ไปไล่ไก่แล้วพี่น้องเอ้ยอ้าวอ้าว มากมากพี่น้องเอ้ยกับเป็ดกับไก่แต่ว่าเพิ่นบ่ครบหรอกแต่ว่าเพิ่นหยอกซื่อๆ
อยู่หลังมาป้าเพิ่น นี่แม่นโคตร